อยากจะเล่าข่าว ว่าส้าน นุ๊กธนดลโพสต์เศร้า ส่งกำลังใจให้ปาย หลังเจอข่าวที่ทำให้รู้สึกปวดหัว ที่ผ่านมา นุ๊กธนดล และป๊ายปาย โอริโอ้ สองศิลปินค่ายสิงห์มิวสิก ที่แฟนๆ ยกให้เป็นคู่จิ้นได้โด่งดังอย่างรวดเร็ว และมีผลงานเพลง รักนะเต้าหวาน ออกมาให้แฟนๆ ได้ฟัง โดยล่าสุด นุ๊กก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความที่ทำให้หลายคนส่งกำลังใจให้เขา โดยนุ๊กได้ลงภาพเขาบนเวทีกับปายว่า บางครั้งได้รับข่าวสาร บางอย่างมันก็ทำให้ปวดหัวดีนี่ ยังไงก็จะจับมือกันเดินไปตลอดและตลอดไป สู้ๆนะตัวเราทั้งสอง พร้อมขอโทษแฟนๆ ที่ไม่ได้ลงคลิปงานคอนเสิร์ตให้ทุกคนได้ชม ซึ่งเมื่อโพสต์ข้อความไป ก็มีแฟนๆ มากดแสดงความรู้สึกมากกว่าแสนครั้ง และมีหลายคนที่ส่งกำลังใจให้กับทั้งสอง พร้อมบอกให้นุ๊กอย่าคิดมากกับดราม่ารวมถึงเสียงวิจารณ์ทางลบที่เข้ามา แต่นุ๊กก็ไม่ได้เผยว่าข่าวอะไรที่ทำให้ปวดหัว ก่อนหน้าที่จะมาโพสต์ข้อความดังกล่าว นุ๊กและปายเองเคยถูกวิจารณ์หลังชาวเน็ตมองว่าสถานบันเทิงดังแห่งหนึ่ง ได้ตั้งราคาบัตรคอนเสิร์ตทั้งคู่สูงเกินไป และมีข่าวที่ว่าปายนั้นเสียงเพี้ยน แต่ถึงแม้ว่าจะมีประเด็นดังกล่าว ทั้งสองก็เป็นศิลปินที่มีงานโชว์จำนวนมาก และมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะ